หลังจากที่เราไปตามหามานะคะ เราก็ได้มาแล้วแทนแทนแทม นี่เองขนมปังที่ว่านะคะ คือเขาเรียกอะไรนะ เราซื้อ 4 ชิ้นค่ะ ชิ้นละ 25 บาท แล้วเขาแถมให้ 1 ชิ้น ก็สรุปแล้วเหลือ 20 บาท ก็โอเคนะ หมายถึงว่าราคาก็แบบว่าจับต้องได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าเนาะว่ารสชาติเนี่ยจะสมคำร่ำลือหรือเปล่านะคะ แล้วก็ <laughs> สมกับการที่เราไปนั่งรอคอยหรือเปล่า มาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ขอทำคลิปแบบว่า อิงกระแสสังคมนิดนึงนะคะ เนื่องจากเรา ติดตามข่าวไอ้เจ้าขนมปังเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันดังมากๆเพื่อนๆ แล้วทำไมต่อคิวกันยาวล้นห้างจ้า แล้วก็ต่อคิวนี่กันข้ามคืนเลยทีเดียว เราเองก็เลยอยากจะรู้ว่ามันอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ย เนาะในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินขนมปังนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเราก็ มันมีอยู่แบบ3แบบ3แบบนะคะ ก็คือเป็นแบบช็อกโกแลต รู้สึกจะเป็นรสชาติใหม่ของเขานะคะ แล้วก็เป็นนมฮอกไกโด แล้วก็มีครัวซองนะคะ ถ้าเราซื้อเป็นครัวซองเนี่ยก็ตัวละ55บาท ตัวชิ้นละ55บาท ถ้าเราซื้อเยอะเขาก็จะใส่กล่องมาให้นะคะ แต่วันนี้ เนื่องจากความยากในการที่ <laughs> เรากว่าจะซื้อได้ วันนี้เราจะเลยมาลองชิมที่เป็นแบบนมฮอกไกโดดูนะคะ เป็นขนมปังอะค่ะ ว่ามันจะอร่อยขนาดนั้น แล้วเราจะฟินเวอร์ขนาดไหนนะคะ แล้วเราก็ เลยต้อง ใช้วิชามารนิดนึง <laughs> ไม่ใช่วิชามารหรอก <laughs> เราไม่ไปต่อคิวเองนะคะ แต่ว่ามีโอกาสดีค่ะ มีคนหิ้วมาให้ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เรามีโอกาสได้ชิมของอร่อยแล้วที่ชาวบ้านเขาต่อคิวกันยาวนาน ถึงขั้นกางมุ้งกางเต็นท์ แล้วก็ไปต่อคิวเที่ยงคืนตีหนึ่งเลยนะคะ คิวแรกนี่ได้ข่าวว่าเริ่มตอนเที่ยงคืน เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย มันเป็นขนาดนั้นจริงๆเหรอ ก็เลยแบบ เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันจะ สมคำร่ำลือ สมการรอคอยไหมนะคะ ซึ่งสาขาแม่ของเขาเนี่ย สาขาหลักเลยเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ แล้วเขาก็จะไปออก เขาคล้ายๆว่าอีเวนต์ตามเซ็นทรัลต่างๆนะคะ ให้เพื่อ กระจาย จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย เราเองเนี่ยเคยผ่านมานานแล้วนะเพียงแต่เราไม่ได้สังเกต ว่ามันเป็นขนมปังที่ เห็นเขาขายกันเนี่ยมานานพอสมควรแล้วล่ะเดินไปเดินมาเฉียวไปเฉียวมาก็ยังไม่ได้ชิมค่ะจนเอ้าเฮ้ยมันเป็นกระแสแล้วว่าเฮ้ยเขาต้องต่อคิวกินกันเลยนะแกโอเคก็เลยต้องมาจัดทำคลิปนี้เพื่อ เป็นการรีวิวนะคะว่ามันจะอร่อยสมกับ ที่ อยู่ๆมันก็เป็นกระแสมาในตอนนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาชมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นเช่นไร ได้มาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นโชยมาเลยนะ หอมค่ะหอมหอมนมเนยมากๆเลยนะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเขาทำสด แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดซึ่งมันก็เป็นจุดขายได้นะตัวเองถูกป่ะ แต่ถ้าเราอยากกินนานๆ เก็บไว้นานๆนะคะก็แนะนำว่าให้เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้นะคะเขาบอกว่าถ้าเข้าตู้เย็นแล้วเนี่ยจะมีอายุอยู่ประมาณ 2-3 วันแต่เราคิดว่า มาถึงเราแล้ววันเดียวก็คงหมดนะคะ ในนี้เนี่ยมัน ชิ้นละ25 บาทเพื่อนๆ ชิ้นละ25 บาทแต่ว่าซื้อ4แถม1ก็ได้มา5ชิ้นใช่ปะตกมันก็ประมาณ20 บาทเราว่ามันก็โอเคนะ กับราคาแล้วก็กลิ่นขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าเป็นยังไง นี่ไอซิ่งของดิฉันละลายหมดแล้วค่ะ <laughs> เนื่องจากเดินทางมาไกลนิดนึง หอมดูสิดูตัวเองหอม กินยั่วๆกันเลยทีเดียวนะคะคลิปนี้ <laughs> คือกลิ่นเกลิ่นอะไรเนี่ยคือผ่านเลยนะผ่านแบบ แล้วขนมปังมีความนิ่มมากๆนิ่มมากๆขนมปัง มาดูเดี๋ยวดูไส้ก่อนนะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นไส้ขาวๆแบบนี้ แล้วก็พอดีอยากกินเย็นๆเลยเอาไปแช่ตู้เย็นซึ่งโดยปกติเนี่ยขนมปังถ้าแช่ตู้เย็นมันจะแข็งใช่ปะแต่เจ้าเนี้ย ไม่แข็งนะคือขนมปังเขานิ่มมากๆนิ่มสุดๆเลย กัดคำแรก หอม ละมุน ไส้ครีมมันเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ไส้ครีมมันจะไม่เหมือน แบบเจ้าอื่นอะเดี๋ยวกัดอีกคำนึง อื้อฮือ แช่เย็นแล้วมันมีความฟินนะตัวเอง มันทำให้ขนมมันยิ่งอร่อยขึ้นไปใหญ่ แต่กินสดๆมันก็จะอีกอารมณ์หนึ่งแต่โดยปกติเนี่ยเป็นคนชอบทานอะไรเย็นๆ เฮ้ย ใช้ได้ ไม่ได้อวยเข้าข้างนะ เฮ้ย แต่มันอร่อย อืม แล้วประเด็นไส้เนี่ยไส้ ทะลักทะล้นมาก อ่ะกินอีก อืม อืม ไม่หวานมาก รสชาติกำลังดีตัวเอง รสชาติคือกลมกล่อมกำลังดีไม่หวาน กินเขาเรียกนะ กินแบบเปล่าๆ ไม่มีกับแกล้มเป็น เครื่องดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะ ไส้เขาให้เยอะมากสำหรับเราเราให้ผ่านว่ะ เพราะว่า 20 บาทรสชาติขนาดเนี้ยนะ ให้ไปเถอะ อื้อฮือ อร่อย มัน ครีมมันละลายในปาก แต่คาดว่านะ กินชิ้นเดียวอะกำลังอร่อย แต่ถ้า2ชิ้นเนี่ยอาจจะมีเลี่ยนได้ <chuckles> เอ๊ะยังไงก็อร่อยไง อร่อยค่ะ แต่ว่าถ้าทานชิ้นเดียวเงี้ย มันกำลังดี มันกำลังมีความอร่อย แต่อย่างที่บอกกินเยอะ ไม่น่าจะรอดกับความเลี่ยน <chuckles> ไส้เยอะจริงๆ นี่แช่เย็นไง มันเลยอร่อย ถ้าไม่แช่เย็น คิดว่าตรงเนี้ยไส้มันอาจจะเยิ้มๆครีมเยิ้มๆนะ อืม 20 บาทกูจุกเลยค่ะ จุกเลยค่ะ <chuckles> อิ่ม <chuckles> คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ อิ่มพอๆกับทานข้าวได้เลยอะเพราะว่ามัน นมเนยเนาะนมเนยเนี่ยมัน พลังงานมันเยอะ ชิ้นเดียวอยู่อร่อย สมคำร่ำลือให้ผ่านค่ะ อืม สุดๆ ถ้าเราให้คะแนนจากอะไรล่ะ เต็ม10ใช่ไหม เราให้สัก9ค่ะ เราให้สัก9เพราะว่า เราแช่เย็นกินเราเลยรู้สึกว่ามันฟิน มันหอม กัดคำแรกเนี่ยมันสัมผัสได้ว่ามันหอม มันหอมละมุนขนมปังมันนิ่ม ถึงแม้จะผ่านการแช่ตู้เย็นมาแล้วอะเอออันเนี้ยถือว่าโอเคมากๆเลยอะค่ะ โดยสรุปแล้วอร่อย ถ้าจะให้ไปต่อคิว ก็คงยังไม่ไป แต่ถ้าว่างแล้วมีโอกาสได้ซื้อ ก็คิดว่าคงซื้อนะคะ แล้วก็1ชิ้นเนี่ย20 บาท หรือ 25 บาท ก็เท่ากับทานข้าวได้มันกินอิ่มเหมือนแบบทานข้าวเลยอะตัวเอง คือแบบว่า ถ้าหิวๆเนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งอร่อยนะคะ แต่ว่า เขาเรียกอะไร คุ้มค่ากับการที่จะต้องไปต่อคิวข้ามคืนนั้นก็คงไม่ไปต่อคิวนะคะ แต่ถ้ามีโอกาสกินก็จะซื้อแล้วก็อุดหนุนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีสปอนเซอร์จากตัวนี้เลยนะใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือซื้อมากินเองไม่ได้สปอนเซอร์ให้เขา ให้ผ่านค่ะ ให้คะแนน9เต็ม10